ตั้งแต่นั้นมากระแสคู่จิ้นมีมาตลอดมาตั้งแต่คุณติ๊กคุณแอฟแล้วก็มาณเดชน์ญาญ่ามองเห็นอะไรตอนนั้น
ครับ จริง ๆ แล้วตอนที่ทำเรื่องสีหัวใจของขุนเขาเนี่ยมันจะมีเด็กของช่องที่ที่อยู่ในสังกัดเนี่ยมาให้เราทำ
ฮะ
casting เยอะมากเป็นยี่สิบสามสิบ
อืม
คนเลย แล้วเราก็จะเลือกหยิบคนนั้นมาคู่กับคนนี้จับสลับไปเรื่อย
อืม
ณเดชน์เนี่ยเป็นคนที่นอกสายตามากคือหน้ามันยาวยาวเหมือนม้าโอ้แล้วมันก็ไม่หล่อนะแปลกๆจะเจ๊กก็
ผอมตอนนั้น
บ้าไม่หล่อ
ไม่ใช่ จริง ๆ
บ้าแล้วเสียสติหรือเปล่าเนี่ย
นี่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 โกรธเหมือนด่าสามีตัวเองเลยนะ โกรธมากเลยนะ
เออบ้าแล้วว่าเขาไม่
โกรธ
ไม่
หล่อ
มากอ่ะ
หล่อตลกอ่ะหน้ายาว
หล่อ ฟันเฟินเขาก็สวยเวลายิ้มก็แบบ
มาใหม่ๆเขาผอมเกร็งไง
ถูกแล้วก็น่าเกลียดอ่ะพูดง่ายๆแล้วจริง
เออ
ๆ แล้วคนที่เหมาะกับบทไฟในเรื่องในเรื่องในเรื่องที่เราทำเนี่ยสีหัวใจเนี่ยมันควรจะเป็นบอยปกรณ์
สี่หัวใจนะนะฮะ อ๋อ
ดูโหดๆดูโดแล้วเราก็เอาลองบอยปกรณ์เนี่ยมาลอง cast ดูมาลองเล่นดูปรากฏว่าเล่นมันก็ได้นะแต่เรายังมีความรู้สึกว่าคนนี้ยังไม่ใช่ไฟอย่างที่เราคิดอ่ะไม่ใช่นายไฟอย่างที่เราคิดพอณเดชน์มาเล่นเนี่ยตายแล้วรูปลักษณ์มันไม่ใช่อ่ะแต่ว่าข้างในของมันน่ะ
อืม inner ได้
เขาคือใช่
inner ของมันน่ะเขาคือไฟ เขาคือไฟ
เออ
แล้วพี่แหม่มก็ไปมองเอายาย่าบอกว่าน้องคนนี้น่าจะเข้าคู่กับณเดชน์ดีเราบอกอุ้ยมันเด็กไปมั้งเสียงงองแงงงแงงแต่พอเอาน้องสองคนนี้มาเล่นคู่กัน
โอ้โห perfect
โอ้โห มัน perfect
เป็นคู่จิ้นมาเลย
ใช่แล้วเราพยายามจะสับเขาแล้วนะ ให้ไปเล่นกับคู่คนอื่นก่อนนะ
ฮะ
ก่อนตัดสินใจเลือกอะปรากฏว่ายังไงก็ต้องเลือกคู่นี้
อ๋อ